สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศพาพี่น้อง FC ครับผม เบิ่งพืชผักนี่นำเถียงนาเลยครับพี่น้องเนาะ พร้อมกับตัวเลขลาวพัฒนางวดวันที่ 7 มิถุนายนครับผม ครับ เดี๋ยวเห็นนี่ก็จะเป็นหมากแตงจริงเลยครับผม แม่ใหญ่เพิ่นแบบปลูกแบบธรรมชาติเลยครับผม เพิ่นบ่ได้ปลูกแบบเป็นแปลงเป็นหยังครับผม เพิ่นหว่านก็เกิดขึ้นมาเองครับพี่น้องเนาะ เกิดขึ้นมาเองธรรมชาติเลยครับผม ครับ โอ้ หน่วยนี่ไหมพี่น้อง เหลืองแล้ว โอ้ หมากแตง แต่ว่าแก่นอยู่ครับ เท่านี้นั่น หมากแตงจริงแตงไทยเนี่ยครับผม โอ้ มันสิเป็นหยังก็จะเป็นครับ นี่ครับผม งามอยู่ครับผม สุกมากเอาไปเฮ็ดของหวานเนาะพี่น้องเนาะ บวดแตงไทย เอาครับผม ก็มีแนวทางตัวเลขมาสู่พี่น้อง FC เด้อครับผม คลิปนี้ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาของปู่ขุนครับพี่น้องเนาะ ปู่ขุนครับ ปู่ขุนก็เลขวิ่งเพิ่นก็หลุดไปประมาณ 3 งวดแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับผม จังใดก็มาสู่กันต่อ ตามกันต่อเด้อครับพี่น้อง แล้วก็มีอีกสำนักหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ที่นำเชียร์พารวยก็มานำเสนอในคลิปเดียวกันคือ อาจารย์เซียนกระทุ่มแบนครับผม พี่น้อง FC อาจจะรู้จักอาจารย์ในแนวทางรัฐบาลไทยครับผม ครับ อาจารย์ก็วางเลขลาวให้เบิ่งพร้อมครับพี่น้องเนาะ เป็นแนวทางเป็นทางเลือกให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภครับ หลายอยู่ครับผม หมากแตงครับ แตงไทยครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับปู่ขุนแล้วก็อาจารย์เซียนกระทุ่มแบน นำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ขุนเด้อครับผม แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผม ไปรับชมรับฟังตัวเลขปู่ขุนกับอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับสองสำนักครับที่ นำเชียร์พารวยได้บอกถึงวังหันเด้อครับผมก็คือลาวพัฒนาปู่ขุนครับผม แล้วก็อาจารย์เซียนกระทุ่มแบนเพิ่นก็มีแนวทางลาวครับพี่น้องเนาะ เอาเริ่มจากปู่ขุนก่อนเด้อครับพี่น้อง ครับ วิ่งรูด 8 กับ 9 ครับผมปู่ขุนครับพี่น้องเนาะ เลขวินปู่โอ้หน่อยครับผมบาทนี้ 4 5 7 8 9 ครับผม 2 ตัวบนล่าง 7 5 7 4 9 7 8 5 8 7 และ 8 9 ครับผมครับ วันนี้ปูขอจัดเต็มที่เลยครับผมหลังจากที่หลุดมา3งวดติดครับพี่น้องเนาะครับ ปู่ขุนกับจิบอได้หลุดหลายปานนี้เด้อครับผมจึงได้ งวดนี้ก็ ต้องเอาคืนครับพี่น้องเนาะปูบอก จัดเต็มครับผม3ตัวมี9 8 7 4 8 7 4 8 9และ5 8 9ครับผม นี่เป็นแนวทางลาวพัฒนาปู่ขุนครับพี่น้อง สำหรับตัว กลมเด่นของปูมี7 5 8 7 8 9ครับผม กลมเด่น3ตัวมี9 8 7 5 8 9ครับพี่น้องเนาะ มาทางฝั่งของอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนที่เพิ่นมาให้แนวทาง บ่ว่าไทยหรือว่าลาวเด้อครับผมพิจารณาเบิ่งตัวเลขของอาจารย์ให้ดีครับผม ครับมาใหม่ก็จะ อาจสิแหกหมานคือยังพี่พรก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ งวดนี้อาจารย์เซียนกระทุ่มแบนว่างเลขไว้ วิ่งลูดบนล่าง2กับ4ครับผม3ตัวบน8 6 2 7 1 4 3 0 4ครับผม2ตัวบนล่าง17 5 4 1 4 5 7 4 8และ72ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง สองสำนักนี้มัดรวมกันพิจารณาเบิง เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม เอาครับพี่น้องครับผม บรรยากาศมุมสูงครับผมทงไห่ทงหน้าครับพี่น้องเนาะ ครับเขียวชอุ่มครับ นี่แหละครับ จังใดเมื่อแรกนี่ก็อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องครับผมแนวทาง ของ ปู่ขุนกับ เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิงสองสำนักนี้เด้อครับผม เอาครับพี่น้องมาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ลาวพัฒนาครับสองสำนักครับ คลิปนี้ปู่ขุนขอจัดทวงคืนครับพี่น้องเนาะครับ หลังจากที่พลาดไปสามงวดแล้วครับผม ครับ ปู่ก็สู้ต่อ ปู่ก็บอกว่างวดนี้จัดหนักจัดเต็มครับผม วิ่งรูด 8 กับ 9 เน้น 8 ครับพี่น้องเนาะครับ เลขวินปู่หน่อยเด้อครับผม งวดนี้ 4 5 7 8 9 ครับผม ปู่ก็จับวินออกมาให้แล้วครับพี่น้องเนาะ 75 ตัวเน้นครับผม 87 แล้วก็ 89 ติดไว้จักหน้อยก็ได้ครับพี่น้องครับผม เลขปู่บ่หลายหางครับ แล้วก็มาฟังของอาจารย์เซียนกระทุ่มแบนกับวิ่งรูด 2 กับ 4 ครับพี่น้องครับ พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับผม ครับ อาจารย์เซียนกระทุ่มแบน นอกจากจะวางเลขรัฐบาลไทยแล้ว ลาวพัฒนาอาจารย์ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็เข้าดีคือกันครับพี่น้องเนาะครับ นี่แหละครับผม ปู่ขุนก็ให้เก้ามาเชียร์ นำเชียร์พารวยนำเสนอเอาครับ อาจารย์เซียนกระทุ่มแบนก็มาให้นำเสนอเอาครับผม ก็เลยมาวางไว้ในคลิปเดียวกันเด้อครับพี่น้อง จั่งใดก็พิจารณาเบิ่งเปรียบเทียบได้หลายสำนักประกอบเด้อครับผม ครับ ตามมาให้พี่น้องเอฟซีเป็นทางเลือกครับพี่น้องเนาะ เบิ่งตัวเด่นตัวชนครับ เอาครับพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีครับผม โชคดีเด้อครับพี่น้องครับผม ที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางของนำเชียร์พารวยครับผม จั่งใดก็ขอให้พี่น้องเอฟซีครับ โชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกัน บ่ว่ารัฐบาลไทยหรือว่ารัฐบาลลาวครับพี่น้องเนาะครับ แนวทางครับผม ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภสองตัวสามตัวครับ ก็อยากถืกสามตัวอยู่นะครับพี่น้องเนาะครับ จั่งใดมื้อแลงนี่ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ รอคอยรับชมคลิปของนำเชียร์พารวยเนี่ยครับผม อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องเนาะครับ เลขก็นำมาเสนอ มีแต่ระดับเซียนหัวกะทิทั้งนั้นนะครับผมครับ เอา ท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ เดี๋ยวเก้ามาเชียร์จะนำเสนอในลำดับต่อไปครับผม เพื่อให้พี่น้องได้เป็นตัวเด่นตัวชนเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันครับผม สำหรับคลิปนี้ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม 7 มิถุนายน 66 สวัสดีครับ